สวัสดีทุกคนในตอนเช้าเลยนะผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Nackseeyou เช่นเคยท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมอยู่ในตรีมของกระเป๋าทันจิโร่นี่ทุกคนดูเวลหนึ่งขนถ่านเวลสองอ่ะขายผักมั้งเนี่ยหรืออะไรไม่รู้มันห่อผ้าอยู่เวลสามเนี่ยขนน้องเนซึโกะซึ่งอยู่ในกล่องหนึ่งครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ยผมจะพาเนซึโกะไปส่งแล้วก็พาเนซึโกะไปคว้า Booyah จงได้ โดยวันเนี้ยพวกผมทั้งสองคนเนี่ยจะพาเนซึโกะไปทั้งสองเลย วันนี้ผมมากับทุเรียนร้อยยี่สิบหลังจากที่ทุเรียนเนี่ยเขาไม่เรียกกับเราประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเพราะไอดีเขาอาจจะมีปัญหาเหมือนเรานี่แหละท่านผู้ชมเออวันนี้กลับมาแล้วชมเกมมันก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมที่สำคัญฝากเพจซื้อขายดีช่องทาง Facebook Fanpage กันไปด้วยผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ตรงใต้ description ของ YouTube เนี่ยผมไปไปรับชมเกมกันก็ดูไปเอาละครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้วทุกคนวันนี้ผมมากับทุเรียนทุกคนวันนี้เนี่ยพวกผมจะพาหน้าของเนซึโกะเนี่ยกลับไปหาพี่ชายทันจิโร่หรือว่าพาหน้าของเนซึโกะเนี่ยคว้าแชมป์ให้จงได้นะครับเอาละว่ะทุเรียนเหมือนจะโดนแล้วครับทุเรียนเปิดไปแล้วคนตอนดูตอนเนี้ยมันจะลดลดเลือดโอ้ยเออเชีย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 มันก็ยิงเราไม่โดนเหมือนกันเอาดิไอ้หนุ่มอุ้ยโดนคาโลเมตรโดนคาโลเมตรเรียกกันไม่งั้นยิงไม่โดนนะครับเมื่อกี้ฟาร์มาเป็นปืนที่อันตรายมากแต่แค่ยิงไม่โดนก็เท่านั้น เออ ทุเรียนโดนว่ะเขาดู ทุเรียนโดนทุเรียนโดน แป๊บนึงแป๊บนึงทุเรียนเอาแล้วตายไปด้วย อุ้ย ตรงนู้นก็มีอีก อุ้ยคนเยอะจัดเลย โอเคเอาออกไปก่อน ตอนนี้เรายังไม่เจอเนสโกะนะคนดู โอ้แล้วเหรียญเรามีศูนย์เหรียญด้วยตอนเนี้ย จะถอยกันไปไหนต้องเดินหน้าต่อครับผมเดินหน้าต่อเพื่อฟาร์มหาเหรียญซื้อทุเรียนขึ้นมา เติมเกาะวิ่งเข้ามาจังหวะนี้ปัง ปัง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 เอ้ย อุ้ยมีอีกเหรอ โอเคไอ้หนุ่มจุดไฟกับแม่สาวจุดไทยคนนี้มีตังสามร้อยนะคนดูมาถึงทุเรียนก็ตายเลยอ่ะ หายไปนานเราแบบมาลองแบบถามทุเรียนหน่อยไหมคนดูว่าเราแบบทุเรียนแบบจะเปิดไมค์คุยกับเราได้ปะทุเรียนจะหายไปไหนมาเนี่ยสบายดีปะเปิดไมค์ได้ไหมฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เออได้
เออหายไปไหนมาหายไปนานเลยคนดูคิดถึงนะเนี่ยเดี๋ยวมาชุบกัน ทำไมทำไมไม่ไม่เล่นนานเนี่ยทำไมไม่เล่นนานเลย นะ
ก็มันเจอแต่บอทอ่ะ
อ๋อไอดีมันเจอแต่บอทไม่รู้ว่าใครไปทำไปเจอบอทเนาะอืมแต่ว่าสบายดีเนาะใช่ไหมสบายดีเนาะ
อืม ไปดี
โอเคสบายดีโอเคทุกคนตอนนี้เราเรามาจัดการศัตรูมันสู้ตรงนี้ว่ะแป๊บนึงไอ้หนุ่มคนนี้มันวิ่งมาทำไมเนี่ย วิ่งมาเติมเกาะก่อน เออ
Dominating.
เฮ้ย ลาดลาดไม่ทัน ลาดไม่ทัน มีศัตรูอยู่ฝั่งนู้นดิครับผมมันซ้ำไอ้วอชิบะอุ้ยเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด แหมพวกหนุ่มคนนี้มันเล่น เอ็ม แปดนะฮะทำไมทุเรียนลงมาเลือดเหลือแค่นี้มันน่ะเขาดู ลงมาก็จะตายเดี๋ยวเลยเว้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราตั้งไอ้วอลก็ วิ่งวิ่งมาชาร์จอืมหนูเค้กวิ่งยังไงทุกคนดูเราได้นะของกระเป๋าแล้วนี่เราได้หน้าของน้องเนซึโกะมาอยู่ไว้อยู่บนหลังแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องเนซึโกะไปคว้าแชมป์ในวันนี้ให้จงได้นะครับผมแต่ว่าเราไปเบิกของฟรีกันดีกว่าทุเรียนน่าจะไม่รู้ว่ามีของฟรีในตู้นะอย่าลืมไปเบิกของฟรีด้วยมันจะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันจะมีแม็กลั่นแล้วก็มี scope อะไรไม่ใช่ scope ดิมีแม็กลั่นมีโดนอ่ะแล้วก็มีกระชะโอเคไปเดี๋ยวไปเบิกของฟรีก่อนคนดูโอเคทุกคนหลังจากที่เราพาทุเรียนไปเบิกของมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้มันมีอะไรขึ้นที่หลังทุเรียนเนี่ย เฮ้ยมีคนมาข้างนอกเลยมันจะมาขโมยเนซึโกะหรือเปล่ายิงมาเลย โอเคแตกไปอีกหนึ่งแตกไปอีกหนึ่ง อ่าฝั่งนู้นก็มีอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ทุเรียนระวัง ระวังระวังระวังเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดไอ้พวกนี้ไม่ยิงเจ็บจี๊ด เฮ้ยทำไมตะโขบไม่จับพวกมันวะ เออมาดิมาดิ ยืนอัดตัวยืนอัดตัว เฮ้ยทุเรียนหลังเข้าเอาชิบหาย โอ้ใครวะเนี่ยใครมันมาทำร้ายทุเรียนอย่างนี้ได้ยังไง เออหมดตี้ไปซะไอ้น้องแหมทุเรียนไม่เล่นนาก็ยังแบบว่าล้มง่ายเหมือนเดิมนะครับเนี่ยนี่เดี๋ยวเราเอาชุบทุเรียนขึ้นมาก่อนนะครับดูมีกระเป๋าสามเอ้ยทุเรียนนี่นี่นี่ทุเรียนมานี่ตะกดเลยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เออเก็บกระเป๋าสามขึ้นมา นี่ มายืนตัวนี้ดีกว่าพวกเรามาแบบว่ารีวิวกระเป๋าดีกว่านี่มันยืนให้มันโดนแดดหน่อยแต่ว่าจริงๆเนี่ยจะกดโดนแดดไม่ได้นะคอนโดถ้าโดนแดดเนี่ยเป็นปีศาจมันจะแบบว่าเป็นอันตรายเนาะในเรื่องแบบแบบพิฆาตอสูรไงนี่ก็เป็นแบบพวกเราเนี่ยสองคนจะพาเนซึโกะคว้าแชมป์ให้จงได้นะครับในวันนี้ท่านผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปออกตามล่ากันดีกว่าอุ้ยแต่ทุกคนครับทุเรียนไม่เล่นนานใช่ไหมเดี๋ยวผมพาทุเรียนมายิงบอสดีกว่าไปทุเรียนมานี่มายิงบอสดีกว่า เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราเรียกบอสเอามาให้ทุเรียนยิงฮะเอาปืนเวสมายิง ไอ้ตายเถอะไม่เป็นไรเรามี เอ เค อยู่คอนโด เอ เค ตอนนี้ปืน เอ อาร์ แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมทุเรียนโดนปั่นเลือดหายไปครึ่งหนึ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวทุเรียนจะตายบอสเอา <laughs> ทุเรียนจะตายบอสได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห ไม่เล่น Free Fire นะกันนี้แหละดูแบบว่าเขาไม่เล่นนานก็เลยแบบว่าต้องอาจจะแบบตกใจไงเวลาเจอบอสอะไรอย่างงี้อุ้ยกอซ่าอีกแล้วจับกอซ่าอีกสักหน่อยละกันมาเออเอากอซ่ามาลากหัวครับวันนี้วันนี้จับ เอ เค ไปละต้นเกมท้ายเกมจับทางกอซ่าแล้วกันไปเดี๋ยวไปออกตามล่าคนกันต่อดีกว่าอ่าทุกคนหลังจากที่เราแบบจัดการบอสเสร็จก็จะทำการออกจากพีคเอ้ยแต่ดูเหมือนว่าพีคนี่มันเดือดไม่เลิกไม่สิ้นว่ะเอ้ามีไอ้วอลด้วยคนดู อ๋อข้างหน้าเหมือนมีศัตรูสู้กันอยู่นะครับผม ไอ้วอลตั้งเพียบเลยลัดอุ้ยลัดมาหนึ่งตัว ลากหัว ลากหัวไปหนึ่งตัวทุเรียนยิงหน่อยเออยิงมันเลยสวย <laughs> ไม่รู้ว่ายิงอะไรนะแต่มันดาวไปหมดแล้วเมื่อกี้อุ้ยฝั่งนู้นมีคนอยู่ทุเรียน ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้นแตกแตกอีกแตกอีกอ่า มาถึงวันแรกก็แบบโชว์ตึงให้ทุเรียนได้ดูเลยว่ะคอนโดเอ๊ะนี่ทุเรียนแบบว่านั่งฟาร์มของไปเลยเอ้าศพใคร เอ้าไม่เห็นโอ้โหน่าจะทุเรียนน่าจะยิงดาวนะผมมองไม่เห็นเมื่อกี้เอ้าอันนี้ศพใครอีกอะเอ้าล้านไม่ทันโอ้โหมันยิงกันดาวเพียบเลยทุกคนแต่ว่าผมไม่ได้ยิงสักตัวมัวแต่ฝอยมัวแต่ขิงนะ จบจัดเลยเอาละตอนนี้ศัตรูก็เหลือแค่ห้าคนสุดท้ายนะครับ อ๋อ นั่นอะไรอ่ะอ๋อนั่นกล่องนั่นกล่องตกใจไปเดี๋ยวเข้าวงกันดีกว่าตอนนี้มันมีคนเปิดตู้ไปด้วยน่าจะเป็นตี้พวกนี้ที่มันสู้นี่แหละครับมันเปิดตู้ไปนะเอาละครับตอนนี้เราได้เข้าวงมาทุกคนเอ้าแต่ว่าทุเรียนเปิดใครอ่ะโอ้ยมีคนอัดตัวโอ้ยมีคนโหดสลิงลงไปด้วยทุเรียนข้างล่าง ข้างล่าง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 โอ้โหพีคนี่แม่งเดือดมากเลยว่ะนี่คือทั้งแผนที่ที่มึงมาลงเมืองเดียวหมดเลยปะเนี่ย อ่าทันปะทันไหมอุ้ยมันหลุดระยะเขาดูเราซ้ำมันไม่ได้นะครับยิงไม่ได้ไม่ได้ซ้ำไม่ได้ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเลยไปไปทีวายนี่ไปกับปิว สองคนนี้เนี่ยเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะคอนโด โอเค อ่ะตอนนี้ก็เมืองก็เหลือแค่กระจึงเดียวแล้วทุกคนโอ้โหไปลงไฟฟ้าม้าเลยอะเมืองอะเนี่ยต้องเข้าวงก่อนในตอนนี้ผมแต่ว่าคนก็เหลือแค่สองคนแล้วอะเออเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้าวงมาที่เรียบร้อยแล้วทุกคนคิดว่าทุกคนชอบชุดไหนมากที่สุดในการ collab ของ Free Fire ในครั้งนี้ระหว่างเนซึโกะเซนนิสุทันจิโร่หรือว่าปานหลักอ่าปานเสาหลักของเสียงน่ะเออหรือว่าเป็นทางด้านของอินโนสุเกะเดี๋ยวเรามาถามคนแรกเลยทุเรียนอ่าเธอชอบตัวอะไรอ่ะมากที่สุดหื
เนซุโกะ
ชอบเนซึโกะเหรอทำไมอ่ะทำไมชอบเนซึโกะ ฮะ
ก็อยากเป็นผู้หญิงตัวเล็กอ่ะ
อ๋อเอ้านี่เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กเหรอเนี่ยโอ้โหเราไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยโอ้คนดูคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กหรือเปล่าคนคิดว่าทุเรียนเป็นผู้หญิงตัวเล็กไหมลองคอมเมนต์กันดูได้นะ คลิปนี้ก็แบบมาเกมเนี่ยก็แบบมาโชว์ตึงทุเรียนเลยอ่ะคือแบบนะคือแบบตึงเกินนะครับผมเอาละตอนนี้ก็เหลือสองคนละเดี๋ยวเรามาปลอบโยนโอ้ยเชี่ยเอ้า เชี่ยละทุเรียนผู้หญิงตัวเล็ก เราต้องทำภารกิจไปส่งเนซึโกะ ให้รอดปลอดภัยได้ต่อคนพวกเราอะ เฮ้ยมันจะมันจะมันจะดันซ้าย มันจะดันมาฝั่งนี้ โอเคทุเรียนระวังหลังหลังหลัง พุ่งเต็มเกาะเข้ามาจุ๊บ อุ้ยมันไม่ตาย เออเรียบร้อยทุกคนก็วันนี้เรานำพาเนซึโกะไปส่งหาพี่ชายแล้วก็คว้าบูย่าไปได้เลยผมนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเล่นหน้าของทางจิโร่ดีกว่าท่านผู้ชมแบบว่าปานวารีชิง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 